ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคุณแม่เพิ่นจันลาเพิ่นเอาไข่มดแดงเนาะ วันนี้เพิ่นก็ได้ไข่มดแดงเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ อ๋อ ใส่น้ำแล้ว
น้ำไว้ อย่ามันคาบไป
ถ้าบ่ใส่น้ำมันก็สิคาบหนีเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เราก็สิแหย่อีกเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เด้อ
ใส่แต่ก็เอาแป้งใส่เลย
คือบ่เอาแป้งใส่ซั่นน่ะ
แป้งใส่แล้วมันสิ
นี่เราก็เอาแป้งใส่ขาเราเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้มันไต่ขึ้นกัดเฮาได้นะ ภูมิปัญญาอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแป้งหุแหน่จักหน่อย ให้มันมื่น ซั่นมันก็ไต่กัดเฮาล่ะ นี่เราก็สิแหย่อีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่พอได้ถ่ายกล้องอยู่มันก็ยังกัดหน้ากัดหลังอยู่ เคาะแม่มันออกแล้ว บัดนี้มันก็สิไปหาต้นใหม่เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง
นี่แล้วต้นนี้แล้ว
เฮาก็สิขึ้นต้นนี้ล่ะ บัดนี้เฮาก็ได้กินอีกคือเก่า เฮาแหย่แล้ว แต่ว่าแม่มันบ่ตาย มันก็มีใหม่เรื่อยๆ มันก็สร้างใหม่สร้างฮังขึ้นเรื่อยๆ เฮาก็ได้กินอยู่ตลอดนะพี่น้อง
เอาทางพี้ก่อน
โอ้ เดี๋ยวทางพี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้องหญิงมาเด้อ มาเด้อ มากินไข่มดแดง
ฝนตกบ่เซา มันก็ต้องได้กิน เพราะว่าฝนตกบ่เซานี่มันสิเป็นไข่อยู่ตลอด มันบ่เป็นแม่ เอาไปสร้างไปเรื่อยๆ นะ
มันก็สิสร้างฮังไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ เฮาได้กินอยู่ตลอด แม่เพิ่นกำลังแหย่ไข่มดแดงไปกินงายนะพี่น้องเนาะ แม่จันลา มันก็สิเข้ายากแท้เงียม ไม้สาวก็สุดพอดี ครับ เพิ่นก็มาแหย่อยู่เฮือนน้องหญิงเนาะพี่น้อง นี่เฮือนน้องหญิงเด้อ ผู้ถ่ายคลิปให้พ่อเด่นตะกี้ล่ะ เพิ่นลงไปกรุงเทพฯ เดี๋ยวลาวก็สิขึ้นมาเฮ็ดคลิปคือเก่าลาวล่ะพี่น้อง มาถ่ายคุณแม่จันลาคือเก่าล่ะ ก็ฝากติดตามช่องไอ้หนุ่มบ้านนาให้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกันนี่ล่ะ หาอยู่หากินนำกันนี่ล่ะ น้องหญิง ช่องไอ้หนุ่มบ้านนา ตอนนี้ลาวไปทำงานอยู่กรุงเทพฯอยู่ ลาวก็อยากขึ้นมาเฮ็ดคลิปคือเก่าลาวอยู่
เอา แม่มันดะหลาย
ดำหลาย มันไกล
เอาตัวที่
เอาตัวต่ำๆ ของยังเอาถึง โอ้ เหี่ยกะตาหมดเลย
มันสิมีฮังหนึ่ง มันสิมีแม่ดำอยู่แบบนี้ อันนี้ก็มี
บ่
มันใกล้แล้วนี่ มันใกล้สิเป้ง มันสิเป็นแม่ดำเบิดแล้วนี่ อันที่มันลงไปหั้นแม่ดำเนี่ยขาวๆ
อ๋อ
มันลง ไข่มันหนักๆ มันก็ลงกระตา แม่ดำหลาย
มีวะ
เฟือ
มีอยู่ พอแล้วบ่
เอาไว้กินหลายเทื่อ
เอาไว้กินหลายเทื่อละ เฮาพอกินแล้วเฮาก็เซาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่เอาหลายนะ โอ้ มดดำหลายนี่ โอ้ แต่ว่าไข่ตึง ไข่มันสิเป็นแม่แล้ว
มันสิเป็นแล้ว
มันเป็นแม่แล้ว ไข่ตึงแล้ว มดดำนี่บ่เอาไข่มัน
เออ บ่ มดแดงนี่ล่ะ แต่ว่าอันมดดำหั่น เวลาอันมันเป็นไปเปลี่ยนแม่นบ่ มันสิเป็นปีกมดดำ
มดดำ
ถ้ามันเป็นเป้งแล้วมันสิเป็นแม่มดแดงแล้วมันก็ออกอีก มดดำก็เป็นแม่มดแดงคือกัน เพิ่นฟ้าวคาบไข่
เอาแป้งใส่อีก
ใส่ไปเลย
ซั่นเพิ่นคาบหนีหมด มันเป็นมดแดงงานเนาะ นี่พี่น้อง มันรู้จักหน้าที่
แต่ว่ามันบ่อันนั้นดอก มันบ่ขมบ่เฟื่อนดอก
มันสิรู้จักหน้าที่ของมันเลย
มันสิออกขิวๆจักหน่อย ผู้บ่มักก็ได้ อันนี้มันยังบ่ทันละขิวนี่ มันบ่ทันละแก่ เป็นปีกก็ได้
แต่ว่ามดดำก็กินได้คือกัน
ได้
แต่มันจะออกคิวๆจักหน่อย
แต่ว่าเขาบักเตี้ยเขาว่าเขามักมดแบบนี้ เขามักมันหอมเขา สั่นมันคาบไข่มันวาง
เออ มันก็สิให้มันวางไข่มันเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเฮาแหย่เข้าไปฮังมันได้นี่หั่น ได้ครึ่งกระตาพุ่นน่ะ มันหนักกัน เอาไว้หลายมื้อ เดี๋ยวมันก็จับตัวมัน
พี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวแม่มันออกเนาะ
ตัวน่ะนี่มันไต่ มันสิไปตายง่ายๆ มดแดงนี่ตัวเล็กๆจังซี่หัวใจใหญ่ได้ สัตว์ทุกชนิดนี่มีมดแดงนี่แหละหัวใจใหญ่
บ่ย้าน บ่ย้านตายพร้อม
บ่ย้านตายแล้วก็สู้คน แล้วก็สู้ ถ้าผู้ใดมาทำลายมันนี่มันสู้ สู้แบบบ่ถอยเลย
บ่ถอยเลยมดแดง
มดแดง แดง เล็กๆเรี่ยวแรงแข็งขยัน ใครทำลาย ทำลายถึงรังมัน ก็ต่อสู้จนทันไม่ยอมกลัว
มดแดงนี่คือบ่มีถอย
เขาให้หัวใจคนไทยนี่คือกัน ให้อดทน ให้เข้มแข็ง ให้ขยัน
คือมดแดง
ทรหดเหมือนมดเอย
มดหยังก็ซ่างสิบ่ท้อถอยเลย
นี่ล่ะมดแดงนี่ล่ะ มดหยังก็อย่า
มันสิสู้
ชื่อว่ามด
เออ มันสิสู้
มันสิสู้อย่างเดียว
บ่มีคำว่าท้อถอยมด
บ่ จนฮอด
ใจ
ถ้าเจ้ามีรัง ข้อยก็ไปบุกเจ้าถึงรัง หัวใจมันน่ะ
ใจก็บ่ถอด
บ่
สู้อย่างเดียว
สู้อย่างเดียว
ตายก็ยอม
ยอม
มดแดง
ขอให้เป็นทรหดเหมือนมดเอย บอกคนไทยเฮา ตั้งแต่เกิดสงครามหวา เพิ่นเอาอันนี้มา
ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ
มดดำนี่ให้มันไปสร้างรัง
เอาแม่มันออกมันก็สิไปเฮ็ดฮังต่อเนาะพี่น้องเนาะ ฮังต่อ วันนี้เฮาก็ได้กินอีก
ไปอยู่บ่อนใหม่ ขอกินไข่มัน โตมือ
กินง่ายส่ำเด้ บ่มีกระดูกเนาะยาย ไข่มดแดง
มันอยากอันย้อนมันกินง่ายนี่
มันกินง่ายแล้วมันก็แซ่บพร้อม แล้วก็แพงพร้อม ไข่มดแดงนี่หายาก
โลละ 500 ยังบ่มีปัญญาเนาะ
เออ
ได้เท่าไหร่นี่ 100 หนึ่งซ้ำนี่
อยู่กรุงเทพฯ เดี๋ยวบ่กล้าซื้อกินเลย 50 บาท ใส่ใบตองไอ้ใหญ่
เอาเนี่ย อันบ่วงเดียว
บ่วงเดียว โอ้ย บ่กล้าซื้อกิน อยากสิตาย บ่กล้าซื้อกินพี่น้อง แพงหลาย
โอ้ย บ่ไปซื้อเด้อ เจ็บก็เจ็บ อดเอา กินเทื่อสองเทื่อมันก็เฮาก็ได้กินแล้ว
เออ
หาทางเลาะอยู่ มันขึ้นกกม่วง จั่งใดมันก็ไปหาฮังมันคือเก่า อิหยังเชียว
หัวอย่างเดียว ตื่นขึ้นมาก็หัวอย่างเดียว เห็นบ่ คิวหน่อย เห็นอยู่นะพี่น้อง
มดปีกออก
ไปสิฟัดแม่มันออกเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ตะไคร่มัน แม่มันเฮาก็ปล่อยไป เบิ่งภาพไกลๆ นำเนาะพี่น้องเนาะ
พุ้นด่า ไข่มันหลาย
นี่เฮาก็ไปเบิ่งภาพใกล้ๆ พี่น้อง นั่นเพิ่นก็ไปล้างน้ำออก ยังแต่ไข่มันนะพี่น้อง
ก็งาม เอาแนวกองกองเนี่ย เพิ่นบ่ขึ้นมา เพิ่นมื่น
<laughs> กัดก็กัดบ่ได้ ถ้าใส่อันนั้น
ได้แปลกๆ
นี่ล่ะพี่น้อง อาหารเช้า คุณแม่จันลาเพิ่นก็หา
โอ้ย นี่ล่ะอาหารเช้า ว่าสิเอาหลายมื้อแล้วมันหัดแดดแต่เช้า คันสิเอามื้อใดบ่แดด ถ้าฝนตกห้ามมันก็เอาบ่ได้
คันแดดๆ นี่เพิ่นบ่เอาเด้พี่น้อง เพิ่นว่ามันเป็นหยังก่อแม่
มันเจ็บ มันกัดแล้วมันโพง
มันกัดแล้วมันปู
มันเหี่ยวใส่พร้อมเด้
มันเหี่ยวใส่พร้อมว่าซั่น ถ้ามันแดด เพิ่นฮู้จักฮอดมื้อ ฮอดเวลาสิเอานะพี่น้อง เฮาจะเอาช่วงใดช่วงใดนี่ต้องฮู้จักเวลา
ถ้าฝนตกนี่มันปัดบ่ได้ ก็เอาบ่ได้อีก
เออ
เป็นก้อน
ต้องเอาอากาศส่ำนี้เนาะ
ครึ้มแบบมื้อใดมันแดดแล้วมันมาครึ้ม มื้อนั่นล่ะ มื้อได้กินมัน ปัดก็ออก
ปัดก็ออกดีเนาะ
มึงมายืนให้หยังมด
จังนั้นมันก็กัดหำละบัดนี้ ฮ้องตายไปละบัดนี้ เอ้ย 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 แม่นละบัดนี้ นั่นน่ะ เอามดกัดหำให้คิวเด้อ เอามด มด มด กัด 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 มันก็เป่าแม่มันออกสิเนาะพี่น้อง นั่น นั่น มาสั่งละบัด มาซี้สั่งละบัด ฮะ ฮะ ห้ามซี้สั่ง คิวน้อย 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 คิวน้อย
ตายง่ายอยู่ดอก พ่อมึงหันบักคิวมึงมาแทน
อันนี้เพิ่นก็สิใส่กะละมังนะพี่น้องนะ ใส่น้ำ อันนี้เฮาก็ไปล้างอีกหลายเทื่อเนาะแม่ ล้างน้ำจนว่ามันยังแต่ไข่มดแดงพุ้นละ ล้างแป้งล้างหยังออกดีๆ
กะต่าผัวใบนี้ก็ได้ตุ่มคิดว่ากะต่าอีหญิงซะแล้วเนาะ <laughs> สิเก็บเนื้อ
เออ ก็ยังเก็บไว้ดอก มันไต่ออกหมดซะก่อนเถอะ เฮาบ่ว่าดอก เฮาฮู้จัก เพิ่นย้านอันพี่สาวเพิ่นเอากะต่า
ขี้คร้านเมือนำเอา
ขี้คร้านไปนำเอา
ยังขี้คร้านเข้าในบ้าน บ่จำเป็นบ่เข้าได้ในบ้าน บ่ฮู้จักเขาเว้าอีหยังอีหยังบ่รู้ คร้าน
คนนอกท่งเนาะ จังซี่ล่ะ
คันบ่มีเวียกก็นอนได้แม่ บ่ออกจากห้องใน
โอ้ คือยังอยู่น่ะ คือบ่เทลงหมด มันคะแป้งหลายบ่
ล่ะ
ครับพี่น้อง มันก็ได้แล้วนะ ไข่มดแดง
เทลงเบิดมันก็ได้ แต่ว่าเฮาล้างหลายๆ นะ
เออ ล้างมันก็ออกดอก แป้งสิงคโปร์ซะ เออ พอแล้วบัด
นี่เด้ แม่นเบิดเลยนี่
เออ มันผสมแป้งกันติ
ผสมแป้ง
เริ่มมีประกาศ
ไปหยังไอ้กัน
มดแดง
ไปหยังไอ้กัน เอามดแดงมากัดไอ้คิวเด้อ มดแดงเอ้ย มดแดงเอ้ย มดแดง มดแดง มากัดไอ้คิวแน่นี่เด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่เดี๋ยวแล้ว มดแดงบ่มีคำว่าเดี๋ยวเด้ มันกัดแล้วเด้อ กัดดากอีคิวเด้อ กัดดากอีคิว มดแดงกัดดากอีคิว เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฮะ
ครับพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกับคุณยายกับน้องตั้งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ กับน้องอีคิวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ